อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้วันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2566 วันนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์เรากำลังจะไป ทำสปีดบ๊อบปี 2018 หนึ่งคัน ซึ่งเขาแจ้งเรามาว่าเช็คระบบไฟทั้งคันไฟมันรวนไฟลงไฟเลี้ยวไฟอะไรมันรวนทั้งคัน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ แก้ไขให้เขาได้ 100% ไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่าไปวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เราอยู่กันที่สุราษฎร์ยังไม่จบงาน ซึ่งคันนี้ไฟมั่วมาทั้งคันเลยชุดท้ายเราต่อให้ใหม่ ไฟเลี้ยวมีแต่เลี้ยวไม่มีหรี่ ไฟเลี้ยวซ้ายขวามีแต่เลี้ยวไม่มีหรี่ส่วนไฟตัวนี้มันเป็นไฟแต่งใต้บังโคลนของ Sportster ซึ่งมีหรี่เบรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในตัว เราจัดการต่อให้หมดเรียบร้อยชุดสายไฟเราต่อปลั๊กใหม่ให้เรียบร้อย เปิดมาเป็นหรี่ ตามเบรกเบรกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะติดที่ตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟใต้บังโคลน เลี้ยวซ้ายก็ติดที่ไฟเลี้ยวแล้วก็ใต้บังโคลนครบพามา กำเบรกมือไฟเบรกติดเหยียบเบรกเท้า
คราวนี้ก็มาถึงชุดไฟหน้าซึ่งเดิม ไฟหน้าเปิดไฟต่ำติดพอเปิดไฟสูงแล้วมันตัด เราก็มาไล่เช็คสายปรากฏว่า สายไฟสลับกันหมดเลย สายไฟสลับกันหมดเลย ดำไปต่อแดงแดงไปต่อเขียวอะไรของมันก็ไม่รู้ เลยมันก็เลยทำให้ไฟหน้ามัน เปิดติดแต่ต่ำพอไฟสูงแล้วมันตัด เราก็เลยมาต้องมาทำการเทส เช็ค แล้วก็เตรียมที่จะต่อระบบกันใหม่ คราวนี้เราก็มาไล่ดูสายเดี๋ยวเรามาดูสายจากปลั๊กกัน อันนี้เราจะเห็นว่าปลั๊กมันมี ดำแดงเหลืองน้ำเงินขาวแล้วก็น้ำเงินเหลืองปลั๊กอันนี้คือปลั๊กของตัวรถ โอเคนี่ปลั๊กตัวรถสีมีแบบนี้ คราวนี้เรามาดูปลั๊กของโคมไฟ ซึ่ง เราเห็นดำไหมดำตัวรถ แล้วมันจะมาโผล่เป็นน้ำเงิน ซึ่งสายไฟมันสลับกันหมดเลยนี่ดำของโคมไฟไปอยู่ปลั๊กล่าง มันสลับกันหมดเลย คราวนี้เราก็ทำการเปิด wiring ซึ่งเรา wiring มาแล้วก็เปิด wiring ดูแล้วว่าสายไฟมันสลับสับขั้วกันหมด คราวนี้เราก็จะมา ต่อสลับสายกัน ด้วยการเราเช็คไฟเช็คสายดำ เรามาดูเราก็ต้องต่อสลับสายกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากเราต่อสายไฟคร่าวๆเสร็จตอนนี้เรามาเทสดูไฟกัน ดูเปิดมาเป็นต่ำไฟสูง ไฟสูง ไฟสูง เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเปิดไฟสูงมันไม่ตัดแล้วมันเปิดปิดได้ปกติแล้ว จากของเดิมที่แรกเปิดปุ๊บดับเปิดปุ๊บดับ เนื่องจาก สายไฟเขา มั่วสายกันมา ดีไฟไม่ช็อต เราก็ดู ตอนนี้เราเปิดไฟสูงอยู่ไฟสูงติดทั้งคู่ ไฟสูงไฟท้ายไฟอะไรเราตอนนี้เราต่อให้ครบจบเรียบร้อย
หลังจากเรา ไล่ระบบไฟให้เสร็จเรียบร้อยต่ออะไรให้ใหม่เก็บงานสายไฟให้เนี้ยบเรียบร้อยนี่พี่เขาก็ ใจดีพาเรากินข้าวอีกโอ้ นี่ดูไฟท้ายเนี่ยมีครบ ไฟลงไฟหน้าไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงติดครบหมดทุกดวง ก็ตามพี่ไปกินข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแถมใจดีจ่ายค่าแรงค่าน้ำมันให้เสร็จให้ทิปด้วยนะให้ทิปผมด้วย ให้ทิปมาอะไรไม่รู้เมียยึดไปหมดเกลี้ยงเลย หาลาก จากเดิมคันนี้จากเดิมไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกอะไรรวนหมดทั้งคัน ไฟหน้าก็ ไฟต่ำติดแต่ไฟสูงไม่ติด ไฟต่ำติดแต่ไฟสูงไม่ติดก็จัดการให้เรียบร้อยโอเค คันที่สุราษฎร์คันนี้คันที่4ที่สุราษฎร์ก็เสร็จจบงานเรียบร้อยเราไปลุยกันต่อที่พัทลุงนะไปรุ่น